ยางครับ พี่แปเก็บยางครับ วันนี้น้องแอมเก็บยาง ไหนดูยางหน่อยค่ะ พี่แอม โอ้
เอาเอียงไว้ เออ เอียงไว้ ห้ามมันตก เออ
พี่แป พี่แปใช้อะไรงัดดูหน่อยครับ ขอเกาะไหนดู เกาะง่ายครับผม เกาะง่าย ลองดูต้นต่อไปนะคะ พี่แป ใช้ง่ายค่ะ เด็กยังใช้ได้นะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายค่ะ เด็กๆเก็บยางใช่ไหมคะ
ครับ
เจ้า บน
ไปลูกมา
ขอเกาะใจ๊ดีก่อพี่แป
ครับ
โอเค น้องใช้ขอเกาะนะคะ อ้าว วันนี้ขายยางเจ้า เก็บเสร็จแล้วเตรียมขายเจ้า นี่เจ้า ใส่กระบะไปนะเจ้า
ต้องดับดีๆ มาแล้ว ถ้าดับบ่ดีนี่
กระสอบนึ่งก็ประมาณ 40 โลนะเจ้าเนาะ
เอาเลย เอาตาเลย มาแล้วเอี้ยมยาย
กั๋นน้ำย่อยตวยตางเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ ใส่กระบะไปเจ้า น้ำจะบ่หยดเจ้า กระสอบละประมาณ 40 โลเจ้า